เธอก็ได้บอกกับ ได้บอกว่า บอกกับแม่นะจ๊ะ แม่ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะตามใจแม่นะ เพราะแม่นะบงการชีวิตหนูมามากแล้ว โอ้ โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะลูกนะ และคุณแม่ก็อย่าลืมว่า ลูกลูกหนูเนี่ยตอนนี้เป็น เป็นเป็นสาวหนูไปแล้ว ถึงจะเป็นลูกอ่ะ แต่โตอ่ะ ซึ่งคำนี้ก็ สะเทือนใจ แม่พอสมควร ซึ่งลูกสาวก็ไม่ควรจะลำพึงอย่างนี้ นะจ๊ะ อย่าบอกว่าสิครั้งสุดท้ายที่จะตามใจแม่ แม้เราคิดอย่างนั้นก็ตามเออ อืมจะไปบอกคำนี้ แม่สะเทือนอารมณ์นะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่น ทองล้นหลังตามอีก อีกเวอร์ชันหนึ่งเลยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเวอร์ชันอายุยี่สิบสองเนี่ย เพราะฉะนั้นจะไปลำพึงว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะตามใจแม่เพราะแม่บงการชีวิตหนูมามากแล้ว แต่บางทีเขาอาจจะเป็นต้องบอกตรงๆอ่ะเนาะ แต่มันต้องมีวิธีการบอกลูกถึงแม้จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ต้องมีวิธีการ ดูเวลาและอารมณ์แม่ แล้วก็ลำพึงนิดๆหน่อยๆ มันมีวิธีการบอกตั้งหลายๆประโยคไปเราเขียนจะเขียนใส่สมุดแล้วเราก็เลือกเอาเอาประโยคไหน แล้วเราก็เอาใจของเราไปใส่ใจของแม่ดู พูดประโยคนี้แม่จะรู้สึกยังไงพูดประโยคนี้แม่จะรู้สึกไงเราเดาใจแม่ก่อนที่จริงเดาไม่ยากเพราะเราอยู่กับแม่มานาน ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานี่นะ